วันนี้เราจะมาทำการนะครับ
เปิดเลยครับแบบ metal หรือ hardcore กัน
แบบเพลงนะครับแบบ hardcore metal นะครับ
ครับท่าแรกของเราครับ Open the lay by door
ตามไป
ครับเริ่มมาเลย
เจ๊งแง่ครับเจ๊งแง่
เริ่มครับ
เออคราวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ครับ โดยมีอูเข้ามาด้วย ครับหนึ่งสองสามเอาให้อูอูปาประตูเย้ท่าแรกของเราสำเร็จครับเอ้เอาโอเค
เอาเจนแมนนะครับ
อืมเออเออเออครับท่าแรกของเรานะครับ ไม่สามารถเปิดเลยได้ เปิดยากจริงๆครับท่าที่สองของเราครับ
ต่อไปเราจะลองท่านที่สองกันนะครับ
ครับท่าที่สองของเรา นินจาเล fly to the wall ครับ
เอาซ้ำไอ้
ไปเอา พี่กี้ผมพลาด ผมขอไก่อีกรอบนะครับ
ไป